So that little bitch stop tripping, we gon' get the bag. Chanel on my back, she like living fast. She wanna fuck with me 'cause we getting cash. I hit that bitch raw.
สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับวันนี้ผมนะครับ MickTH เช่นเคยนะในวันนี้ก็มาอยู่กับใน แมพที่มีชื่อว่าแมพ myth piece อีกแล้วนะครับผมอ๋อเป็นวันนี้จะมาทำอะไรครับผมวันนี้จะมา สอน บอกจุดฟาร์มเลเวลนะผมต่างๆนะผมว่ามีจุดไหนบ้างนะผมเพื่อให้ทุกคนไปฟาร์มนะผมก็ ก่อนจะไปรับชมผมทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยผมเพื่อมุ่งหน้าสู่ 1,000 sub ไปด้วยกันนะผมวันนี้ก็ มาผมไปดูกันเลยครับผม โอเคครับผมอย่างเกาะแรกผมคือเลเวล1นะครับผมผมปรับ โอเคไม่เป็นไรก็ดีอยู่นะผมได้ทำการไป เกาะเลเวล1ครับผมแล้วก็เลเวล1คือต้นเกมทุกคนจะได้หมัดมาใช่ไหมครับผมให้ทุกคนมา รับ quest ที่ตรงนี้นะผมให้ทุกคนฟาร์มถึง เลเวล15นะครับผมตรงนี้ผมให้ทุกคนมารับนะครับผมก็ รับนะครับผมแล้วคุณก็ สังหารพวกมันเลยนะผมก็ ถ้ามีผลปีศาจก็ใช้ผลปีศาจนะผมถ้าไม่มีผลปีศาจก็ใช้หมัดไปเอานะผมก็ใช้หมัดไปก่อนนะครับผม พอคุณเก็บเงินสักหน่อยผมได้สัก500คุณก็มาซื้อคาตานะผมแล้วให้อัพคาตานะนะครับผมแต่ผมจะสอนแบบ เอาแบบไม่มีผลปีศาจนะถ้าไม่มีผลปีศาจคือคุณอัพดาบไปเลยอัพดาบเลือดไปเลยเน้นๆไปเลยเพราะว่าอันนี้มันถ้าคุณยังไม่มีผลปีศาจคุณก็ ไม่ได้เท่าไหร่นะครับผมโอเคครับผมพอฟาร์มถึงเลเวล15ให้มาตรงไหนครับผมให้มาตรงนี้นะผมก็ กระโดดมาผมให้มันมารับ quest ไอ้ตัวนี้นะผมมัน XP มันต่างกันนิดเดียวเองฮะ นะผมก็ให้ทุกคนมาตีมอนตัวนี้ผม นะครับก็ตีจนถึงเลเวล30นะครับผมจะตีถึงเลเวล50เพื่อไปตีบอสได้แต่เอาเลเวล30เพราะว่าเราจะเน้นไปอีกเกาะเลยนะผมก็โอเคผมมาดูเกาะต่อไปเลยผมเราไปดูเกาะนี้กันผมเกาะนี้อยู่ใกล้ครับผมคุณมีผลมี ผมบอกว่าแบบนี้ครับผมคือกินผลปีศาจก็ตกน้ำไม่เป็นไรเท่าไหร่ครับผมโอเคเอ้ยอะไรเมื่อกี้ ให้ผมก็ให้ทุกคนมา save spawn ตรงนี้นะผมอย่าลืมกด save นะผม ผมให้ทุกคนมากดตรงนี้ผมฟาร์มนะผม ถ้ามีดาบก็อดทนใช้ดาบไปก่อนแต่ถ้าพอมีผลปีศาจที่มันเป็น AOE อ่ะก็ ใช้ไปเลยนะผมก็ประมาณนี้นะผม ให้ทุกคนนะผมฟาร์ม นี่เสร็จนะผมเดี๋ยวผมทำ quest สักหน่อยก่อน อยากได้เงินไง โอเคให้ทุกคนฟาร์มถึงเลเวล50นะผมตรงนี้นะผม มาตรงนี้เลยนะผมก็นี่ผมรับ quest จากตัวนี้นะผม ให้ทุกคนฟาร์มตรงนี้ถึงเลเวล90เลยผมเพื่อไปอีกตรงหนึ่งครับผมจะฟาร์มถึงเลเวล130ได้แต่แนะนำให้เป็น90กว่ามันค่อยจะได้เร็วๆครับผม ให้คนไปอีกเกาะข้างหน้าเลยผมเกาะข้างหน้าเลยนะฮะผมเดี๋ยวเราจะพาไปนะผม ถ้ามีผลมีก็บินไปเลยนะผมก็เป็นไงครับผม เดี๋ยวผมขอดูเลเวลก่อนนะผมยังไม่ได้ดูเท่าไหร่ ก็ให้ฟาร์มแต่เลเวล90นะครับผมถึง130นะครับผมอย่าลืมมา save spawn เหมือนเดิมนะผม ให้เราฟาร์มมอนพวกนี้ครับผมถึงเลเวล130ก็ให้มาฟาร์มตัวนี้นะผม ตรงนี้นะครับผมเอ้ยอะไรวะเมื่อกี้ ตรงนี้ผมก็ฟาร์มเลเวล130นะครับผมให้ตีมันตัวนี้เหมือนที่ผมกำลังตีผมว่า พยายามฟาร์มหาเวลาฟาร์มเพราะว่าผมช่วงนี้ผมติดเรียนออนไลน์ผมก็เลยไม่ค่อยได้เข้ามาฟาร์มเท่าไหร่นะผม นี่ผมให้ตีนี้ผมก็ ตีให้ถึงประมาณ180นะครับผมเฮ้ยเจ้าทะเลเกิดทุกคนเดี๋ยวขอ ไปตีเจ้าทะเลผมเดี๋ยวผมกลับมาได้ผม โอเคผมครับตอนนี้ก็ ฟาร์มที่นี้เป็นถึง180แล้วได้ไหมครับผมให้ทุกคนมาตรงเกาะนี้ครับผมเกาะทะเลทรายนะผมก็ตามผมมาเลยนะผมก็ประมาณนี้นะผม ฟาร์มแต่ โอเคผมเริ่มแต่เกาะทะเลทรายผมเกาะทะเลทรายฟาร์มแต่180ถึง225นะผมมันเป็นมอนเล็กนะครับผมพวกนี้เป็นมอนเล็กหมดเลยนะนี่ดูดิ เราต้องฟาร์มมอนเล็กอะเดี๋ยวผมขอปรับเสียงก่อน นะผมก็มันเป็นมอนเล็กๆนะครับผมก็ ประมาณนี้นะผมมอนเล็กนะครับผมต้องฟาร์มพวกนี้นะผมถึง255 225ผม จุด set spawn ก็ตรงนี้ผมหน้าตรงนี้เลยนะผมก็จากไปตี เจ้าทะเลมารู้สึกว่าฟ้าวันนี้เจ้าทะเลจะเกิดอีกแล้วใช่ไหม ไม่รู้อะช่างมันนะครับผมแล้วก็โอเคผมก็มาตรงนี้ต่อเลยนะผม นี่ผมเกาะสีเขียวนะผมเกาะสีเขียวนี่เลยนะผมบินเดินไม่ได้เดี๋ยวมันติดบั๊กนะผม ชุบเดี๋ยวเคแล้วให้มาเกาะนี้ผมนี่ เกาะที่เราจะฟาร์มต่อไปคือเกาะ นี่ผม set spawn ผมมันจะเริ่มแต่225ผม จนถึง300เลยนะผม ฟาร์มตัวนี้ผมถึง300เลยนะ นะผม225ผมมันวันนี้ด้วยนะทุกคน นี่เห็นไหม นี่ผมฟาร์มแต่ตรงนี้ผมถึง300ผมแล้วก็มาอีกจุดหนึ่งครับผมไปดูอีกจุดหนึ่งกันเลยครับผมวันนี้ก็หัวใช้ได้นะ โอเคผมตอนนี้ก็มาอยู่เกาะของผมอีกแล้วนะผมก็ โอ้โหอุ้ยดีมีนี้ แหลกนะครับผมผลนี้ข้อเสียกุระก็เป็นแบบนี้แล้วก็ครับผมให้ทุกคนมาเกาะนี้ผมทุกคนเห็นเกาะข้างหน้าผมไหมครับ นะครับผมคือเกาะเลเวล300ผม ดีโอ้มีคนฟาร์มด้วยทุกคนได้ถือว่าใช้ได้นะแบบนี้ ตีเจ้าทะเลเพิ่มไปหน่อยก็เลยอารมณ์ก็เลยเปลี่ยน นี่ผมก็ มา set spawn ตรงนี้ผมก็ ให้ฟาร์มแต่เกาะตรงนี้ถึงเลเวล500แล้วผม300ถึง500ผมมันจะมีตรง400แล้วเอ้ยตรง300แล้วก็ตรง350แล้วก็ ข้างบนมันเป็นอะไรนะเลเวลอะไรมาไม่ได้ดูเท่าไหร่ เป็นเลเวล400ผมนะผมฟาร์มถึง500นะผมแล้วให้500ผมไปเกาะไหนไปเกาะสปากายเปียผม โอเคผมจากเมื่อกี้ <laughs> เซิร์ฟมันหลุดอีกแล้วนะครับผมทำไมเซิร์ฟช่วงนี้เซิร์ฟรีบ่อยไม่รู้ผมก็ไม่รู้อ่ะโอเคมาผมก็สกายเปียผมให้ทุกคนบินไปตรงนี้ผมมันไกลนะผม คลิปหน้าก็ได้เอาไว้คลิปหน้าคนเห็นนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไร นี่ผมพยายามมันเดี๋ยวมันติดบั๊กนะผมพยายามไม่ให้มันติดบั๊กเอ้ยไม่ติดว่ะ นี่ผมให้คุยกับคนนี้เลยนะครับ 3,000 ขึ้นไป นี่ครับผม ตรงนี้ครับผมเฮ้ย XP คูณ2ทุกคน ทุกคนรีบเข้ามาฟาร์มเลยนะผมคือ XP คูณ2คือดีมากเกมอัปเดตทุกคน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะผมให้ set spawn ตรงนี้ครับผม แล้วก็ ฟาร์มแต่จุดนี้ผมตั้งแต่500ถึง700นะผมจะรีบ <laughs> นะครับผม รีบทำไมเหรอมันต้องไปรีบไปฟาร์มผมมี500กับ550นะผม โอ้โห550แล้วก็มีอะไรอีก600ผมฟาร์มตั้งแต่ตรงนี้ถึง ตั้งแต่500ถึง700เลยนะผมเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปเลยครับผมโอเคครับผมตอนนี้ก็มาอยู่อีกเกาะนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะบินไปเลยนะมันไกลมากครับผมเกาะ700นะ มันติดบั๊กก็อย่าว่ากันนะผม <laughs> เรา โอเคผมตอนนี้ก็มาอยู่เกาะ <laughs> นี้เรียบร้อยนะผมบินไม่สุดผมกลัวติดบั๊กนะโอเคทุกคน เกาะนี้นะผมฟาร์มตั้งแต่เลเวล700ถึง900เลยนะผมก็จุด set spawn ตรงนี้นะผม ผมรีบนะผมรีบเพราะตอนนี้คืออัปเดตใหม่มาผมต้องรีบไปดูว่ามันมีอะไรบ้าง <laughs> เฮ้ยนะผมฟาร์มตรงนี้คือ700ผมแล้วก็จะมี700 750ตรงนั้นนะผมแล้วก็มี800แล้วก่อนนี้ก็ ข้างบนอ่ะ800ก็คือเราต้องฟาร์มให้ถึง900ผมเพื่อไปฟาร์มอีกเกาะผม แล้วเกาะนี้พิเศษนึงคือมันมี black leg ขายด้วยนะผมอ๋อ นี่ black leg ตรงนี้เลยนะ ปึ๊บนี้ราคา 75,000ผมดูเขาพิมพ์อะไรไม่รู้อัปเดตมาตื่นเต้นกันเลยเลยสิพวกมึง อยากไปอยู่โอเคเดี๋ยวเราไป เกาะถัดไปกันเลยครับผมเกาะสุดท้ายผมหรือเปล่านะโอเคผมนี่ก็มาอยู่เกาะเดิมเหมือนเดิมครับผมเกาะเดิมอีกแล้วมาตรงนี้ผมให้บินตรงนี้เลยผมนี่ เกาะที่เราจะไปนะผมก็เป็นเกาะ ของมนุษย์เงือกนะผมมันให้ฟาร์มตั้งแต่เลเวล900ถึง 1,100นะผมมันอัปเดตใหม่เดี๋ยวเราจะออกไปดูหน้าอัปเดตกันนะผมเดี๋ยวเราเอาไว้คลิปหน้าผม มาแค่นี้ก่อนนะผม ต้องเข้าใจนะว่า มันเยอะมันอัปเดตแล้วนะครับผมตรงจุด save ก็ ตรงนี้นะผม จุด save มา save ได้นะผมก็จุดฟาร์มเลเวล900ผมก็อยู่ตรงนี้นะผมแล้วก็ เลเวล950นะผมอยู่ตรงนี้เอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคน ก็มาแล้วเดี๋ยวเราไปดูให้ก็ได้เห็นว่าทดคลิปหน่อย เลเวล950แล้วก็เลเวล100เลเวล1,000อยู่ด้านบนนะผมตรงนี้นะผมโอ้ฟิตแมคคาตี้ โอเคไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวเราเกาะไม้นู่นเดี๋ยวเข้าไปดูเรามาดูเกาะนี้กันก่อนนะฮะ คือเกาะนู่นในคลิปหน้านะครับผมก็ ฟาร์มเสร็จเดี๋ยวอันนั้นถ้ามันมีเลเวลต่อเดี๋ยวผมค่อยไปพูดในคลิปหน้าผมก็ คลิปนี้ขอดูก่อนว่ามันไม่มีอะไรทุกคน โฮดี้เหรอจุดเกิดโฮดี้เหรอเฮ้ย เฮ้ยจีซ่าผมก็ไม่ใจเย็นดิ 1,100ผมมันแล้วมันฟาร์มอุ้ยบอสเหรอมีบอสด้วย แล้วมันก่อนนี้น่าจะเริ่มแต่ 1,100 ถึง 1,400 ผมเพราะ โอเคก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมถ้าใครชอบผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย สำหรับวันนี้ ไปแล้วจ้าบ๊ายบายนานละ